สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเก็บเห็ดหูหนูอีกแล้ว Korvasieni ได้ซำนี้แล้วค่ะพี่น้อง ทางหน้าเนี่ยก็เป็นจุ่มเป็นกออยู่ มันออกเป็นหมู่ค่ะพี่น้องแพนที่พาเก็บไปโลดนะคะพี่น้อง มันหลายค่ะ ออกน้ำดินทรายเห็ด ต้มสามน้ำสิบนาที แล้วก็เป็นสามดาวดอกค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บสปอร์ขาวๆอยู่น้ำขาเพิ่นดอกพอดีงามใหญ่แล้ว โอ้ทางหน้าอีกค่ะพี่น้อง สามดอก อืมใหญ่เต็มที่ ใหญ่เครื่องกลาง แต่เกือบโตเต็มไว้รุ่นนี้แล้วค่ะ ป้าดตั้งท่าแล้ว ออกเป็นกลุ่ม เป็นหมู่ตรงไหนอีกคะ ขวามือ สองดอก น้องค่ะ อาทิตย์เมื่อกี้เริ่มขึ้น แต่อาทิตย์นี้กลางไวแล้วค่ะพี่น้อง ใหญ่แล้ว พอดีเก็บรุ่นกลางๆอู้ออกหลายแล้วนะคะพี่น้อง ทีอยู่อู้เห็นหลายอยู่ค่ะพี่น้อง น้องค่ะ หลายดอกอยู่ค่ะ เก็บกองไว้แล้ว ใส่ตะกร้า ไปต่อค่ะ ว้าว เห็นอีกแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ ด้านหน้า ออกตามทางเกียนรถแทรกเตอร์เนาะพี่น้อง ป่าเก่าได้สองปีขึ้นไปนะคะ เหมาะกับเพิ่น ป่าคริสต์มาส อุ้ยแนมเห็นอีกแล้วค่ะพี่น้อง ลายคักค่ะ ข้างซ้ายข้างขวา ใส่ถุงมือเก็บ เห็ดมีพิษ แต่ว่าต้มแล้วสามน้ำสิบนาที เปิดหน้าต่าง เปิดประตูหน้าต่าง อากาศถ่ายเทสะดวก มันก็ อร่อยมากนะคะ สามดาวเห็ดตัวนี้ โอ้คุณค่ะพี่น้อง ว้าว มันมันมัน มันมันค่ะ เก็บแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง เราเล่าสักสิบห้านาทียี่สิบนาที ป้าดตามทางเกียนพี่น้อง อยู่ทางเก็บค่ะ ใส่ถุงมือเก็บมื้อนี้ฝนตกตอนเช้า ก็เลยเตรียมเสื้อกันฝนมาน้ำค่ะพี่น้อง ฝนตกบ่แม่นยามแล้วแต่มันสิเทลงมาเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเร็วค่ะ พออีกแล้วค่ะพี่น้อง พออีกแล้วดอกหญ้าใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนคักค่ะ ว้าว ป๊าดดอกใหญ่ ขออนุญาตท่วง กำลังพอดีเก็บ เกือบไม่เห็น ดอกนี้อีกค่ะ แล้วก็ลงไปทางใต้พุ่นค่ะพี่น้องพุ่น โอ้เก็บแป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวพี่น้องป๊าดทางหน้าพุ่นค่ะที่นี่ พุ่นค่ะ ป๊าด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  เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ก่อนค่ะ ว้าว ว้าว นี่อีกค่ะ ว้าวด้านหน้าอีก พุ่นครับพี่น้อง เป่าหลักก็อยู่ทั้งพุ่นพุ่นนักถุงแล้ว โอ้เยอะมาก ดอกเบลอเลย พออีกแล้วสองดอกค่ะ พูนด้านหน้า อืม ดอกรุ่นเดียวกันเบิดค่ะ ใหญ่พร้อมกัน ว้าวเห็นอีกแล้วค่ะ ป๊าดคือหลายแท้ ใช่ก็ปาลิยอน ออน
Tää, täällä on hyvä sieni.
ว้าว ขออนุญาตว่างไว้ สอง โอ้ย ออกเป็นจุ่ม เห็ดพิษนะคะ แต่ว่าหลังจากต้มน้ำไป สามน้ำดีที่สุด สิบนาที สามดาวนะคะ หนังสือฟินิชบอกว่าสามดาวค่ะพี่น้อง อร่อยมากๆ คนฟินแลนด์ชอบเอามาทำซอยซอส เหมือนซีอิ๊วขาวเมืองไทย ว้าว กำลังพอดีเซฟ กำลังพอดีเก็บค่ะซ้ำนี่ ต้มแล้วน้ำมันออกไปมันก็สิเหลือน้อยๆดอกค่ะ หนึ่งในสี่ ว้าว มีแต่ดอกสวยๆค่ะ ว้าว ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้ยดอกใหญ่บ่คะพี่น้อง ว้าว อ้อมซ้ายเอาอ้อมขวา ไปต่อค่ะ เห็นอีกแล้วค่ะ นู่น โอ้ดอกสวยมากๆเลย ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะทุกๆคน โอ้ยดอกงามๆค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ สองดอก อ้าวมีแต่ดอกงามๆค่ะมื้อนี้ มานมาน ออกน้ำดินทราย กำลังงามค่ะพี่น้องอาทิตย์นี้ กำลังสิโตเต็มวัย ไปน้ำทางเกียนเนาะค่ะ ดอกเล็กดอกหนึ่ง ออกเป็นครอบครัว ออกเป็นจุ่ม ว้าวตรงนี้อีกค่ะ สามดอก ฝ้าวเก็บค่ะพี่น้องเอาลูกสาวมานำพนางถ่ายอยู่รถเล่นเกมค่ะ ย่างออกกำลังกาย จอดใกล้ทางกับย่างเขามาเบิงกับพ่อค่ะ ตรงโน้นค่ะทีนี้ โน่นค่ะ เฮ็ดกระสิเต็มตะกร้าแล้วนักแล้วพี่น้อง เก็บแป๊บเดียวนึงค่ะ แล้วเล่าครึ่งชั่วโมง มันดอกไง ฝนตกเขาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่น บัดที่นี่มือนี้มันเริ่มอุ่น อีกดอกหนึ่งค่ะ มันได้กินน้ำ อากาศอุ่นแล้วมันก็ ขึ้นดีแล้วค่ะอาทิตย์นี้ ว้าว ตรงไหนอีกคะทีนี้ เห็นไปเรื่อยๆค่ะ ไปตามทางเกียนนี่แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ ได้เห็ดเยอะค่ะ ไปชมกันเลยเนาะ อย่าลืม ต้มน้ำสามครั้งนะคะ สิบนาที หลังจากนั้นอร่อยสามดาว เห็ดของน้องเล่มปี ชื่อ Korvasieni เวลาเก็บต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ด poison myrkkysieniä ต้มสามน้ำสิบนาทีที่โล่ง เปิดประตูหน้าต่างอากาศถ่ายเท วันนี้ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ตบมือให้น้องเล่มปี น้องเล่มปีพาชมนะคะ น้องเล่มปีนั่งรอ นั่งรอที่รถค่ะ เข้าไปหาประมาณสักครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ พอออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมสันทนาการนะคะ อุณหภูมิบวก สิบสี่ องศาค่ะ สำหรับวันนี้แพนก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองแม่ลูกด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ